เออ เออ ฟัน
ยังกับคอเกต
何も驚かないわ。こんなの書いた覚えないんだけどな。
ยังกับยาสีฟันเอ้ยประเทศไทยไปแหละ
ฉันก็ไม่
ทรงผมประเทศไทยไปแหละ
ไม่รู้ของใครด้วย
ของคนอื่นป่ะ
恐怖と爆発と暴力で埋め尽くされてないミオの可愛らしい一面が見れてよかった。
うん、何かがおかしい。
ก็ยังแดชได้กระโดดได้
<laughs> อุ๊ยกระเด้ง เอ้ยอะไรข้างบนเนี่ยเดี๋ยว
ไอ้อันหนึ่ง อ๋อ เสียงแม่งเฮ้ยต่อย
อ๋อ
ของคนอื่นแน่เลย
มา ก้าวเปล่า <laughs> เอ้ยอะ ไม่ได้บินต้องตามขั้นระดับ ต้องกระโดดแล้วก็แดดเอา เอาหนึ่งด้วยเอาหนึ่งด้วยกาอากาศ
น้องนึกว่ามันจะแดชได้สองทีแบบตัวปกติ
ขาสั้นครับขาสั้น
思い出した。
もしかしてこれって5歳の誕生日パーティーのお話？
うん。あとこれが私が初めて書いた話。
เอ๊ะ <laughs> จริงดิ
เรื่องแรกเลยที่เคยเขียน
วิโอมูวีอะไรแบบนี้เนี่ยเหรอ
อาจจะเป็นดาวที่มีขนมอย่างเดียวก็ได้
เอาน่าเด็ก
โอ้ยพี่มันยืนอยู่นานไม่ได
ๆเอ้
เฮ้
้
ย
ย
มันจะหักเลย โอ้อันนี้หลายชั้นใช่ไหม
โอ้เชี่ย พี่
โอ้ย
<laughs>
砂糖で購入してる子供が描くような話だね。
หมุนลอยต่องเต็ง
5歳だったんだから仕方ないじゃん。
でも髪型は完璧だね。
แค่5 ขวบพอเลยมาก ยูนิวด้วยสไตล์ครับด้วยสไตล์ทรงผม
อุ้ย <laughs>
โอ้ยดวงอาทิตย์
มาเรือ โอเค เอ๊ะน่ารักจัง ไม่นึกว่ามีเออ
หนึ่งสองสามเออ
ไม่ทันแล้วพี่ <laughs>
นับสามเลย
ゾイ、誕生日ケーキのろうそくに火をつけて。
夢を叶えるために？
ああ、どう終わるかは覚えてないけど、多分そんな感じだったと思う。
อุ้ยอุ้ยรถมัน
เชี่ย ต้องไปไหนวะ อ๋อ ต้องไปนู้น
อุ้ยอุ้ย ยังไงต่อวะ โดนด่าว่าฟันผุกินขนมหวานมาเกินไป อุ้ย <laughs> แม่งมี feedback
น่ารักชิบหายเลย
ใช่
元気してる？
ชอบขนมหวาน
キャンディー。
เพลง
私の手を握って。
それって手なの？
โอ้ shit
<laughs> ตูดไหม
こんなこと言うとは思わなかったけど、
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเด้งกลับ โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
เออ
ฟิสิกส์
นึกถึงด่านในฟอร์กายเลย
เออ
<laughs> โอ้ยโอ้ย
<laughs>
พี่โดนแน่
ระวังดิวโดยักษ์
ไอ้นี่แม่งทำให้คิดไม่ดีเลยชิบหาย
อ้า เอออย่าอย่า
โอ้มา
โอ้ หมุนติ้ว
เออ
เออ ไอ้เหี้ยกูกดผิด
เออ
こんなに甘いもの食べて大丈夫？
そう言われてみれば、一度虫歯になったことがあって。
สุปฟันพูดนะครับ
あ、
เออโดนเคยโดนดุ
忘れて。
<laughs> ไอ้เหี้ยกดผิด
ไงวะ ต้องรอ อ๋อ
เอ้า <laughs> อิง
もう。
เออชาเอาหลุดแมปเลยเหี้ย
やったやった。
ฉันคือฟันหน้าเว้ย
ไม่ อ้าว ไม่ตายเฉย
ไม่ใช่กลับมาจุด save ตรงนั้นนะมิน เออดี
มันมี save อยู่ save อยู่
คุยอ่ะ
โอ้ย
โอ้กูเกลียดเชอรี่
เชอรี่
กูเกลียดเชอรี่โอ้โหกำซ้ำสวยสอนโอ้โห โอ้ ไอ้กูตายเลยสัส แล้วเหมือนทำไมรู้สึกเหมือนมันเร็วขึ้นอ่ะมึง
ไม่ตายก็เด้งกลับ
กูยื้อเต็มที่แล้วไอ้เหี้ย
จะยื้อทำไม
ろうそくに火をつけて私の誕生日を祝おう。
จุดไฟง่ายขนาดนั้นเลย
กูเกลียด Happy Birthday สัส
じゃん。
ทำไมมันต้องเป็นดาววะ
何？
เฮ้ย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  เดี๋ยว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 
เฮ้ยมันผิดธีมมั้ยน่ะ
ฟันบอกฟันบอกฟัน บอกฟัน
อ๋อของหวาน
โอ้โหคนน่าเกลียดเลย <laughs> กลัว
ก็เป็น dark dark
เฮ้ยเดี๋ยว
dark fantasy ไปแล้วกัน โอ้เอ้ยเดี๋ยวมันผิดธีมมั้ยเนี่ย
พี่
เออ โอ้
นี่เว้ยนี่ไงเราพี่
โอ้โอ้โอ้
พี่
โดนปัดหัว
พี่
ย ไอ้เหี้ย หัวฟันเลยความคิดเด็กมันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้
โอ้ขัดเข้าไปขัดเข้าไปเออ
どうやったらこいつのこと忘れられるの？
อะไรอ่ะ
こんな
อะไรอะของหวานเหรอ
記憶から消したんだよ。
โอ้โห กลายเป็นแนว horror ไปแล้วนะ
ไม่ฉันไม่อร่อยนะ
เอ้ย
ฉันไม่อร่อย
เอ้ยเอ้ยต้องตีที่มือต้องตีที่มือ
โดนปัด แล้วมันเด้งได้ไหม
เอา
ボコボコにしちゃえ！
ไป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  กัดฟันกับมือกับมือกับมือ
อ้าวเรา
เออ
อ้าอีไตอีไตพี่ทุบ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 ดิทุบดิทุบมันดิเออทุบมันทุบมัน
ช่วยด้วยนะ
ไม่ได้แดกกูหรอก
เอ้
ช่วยเลย
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้มิด
พี่เอ้ย
อันตรงกลางอันตรงกลาง
อันกลางอันกลาง อันกลางไอ้ลืมมันเลยลืม
อันขวา อันขวาอันขวาอันตรงกลาง
อันตรงกลางอัน
อัน
คอ
ตรงกลาง
ตรงกลาง
โอ้
ไอ้เหี้ย
ใครมันจะไม่รู้เรื่องเลยสัสพี่ฟังเสียงฟังเสียง
ต้องตาดีนะ
ฟังเสียงพูดดิเว้ย
ตรงกลางปะ
พูดดิ
ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้ต้องขยับเลย
โอ้ยพี่น้องขอโทษ
โอ้
โอ้
โห
ยอยู่ทางซ้ายเนี่ยโดนทุบเละเลย
กดขึ้นมาพี่กดขึ้นมากดขึ้น พี่ไม่ไม่ไม่พี่ช่วยน้องช่วยน้องช่วยน้องด้วย
อะไรวะ เออ
ทำไมน้องกุ้งขาดครึ่งพี่น้องขาดครึ่ง
โอ้ยโอ้ยพี่โดนปัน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 จะ
สวรรค์เถอะ
น้องยังขาดครึ่งอยู่
ตายแล้ว
มีโดนแบ่งครึ่ง
เฮ้ย กูขำจะตายแล้วไม่ไหว เตรียมใจ
อะไรอะ
เฮ้ย
เหมือนได้พักหายใจ
อะไรอีกอะ
เอ้ยเอ้ย
พี่เอาอีกแล้วพี่
พี่โดนอีกแล้ว
บอล
โอ้ยโอ้ยพี่โดนมากละ
โดนแบ่งครึ่ง <laughs>
เออ
มีโดนปั่นแล้ว
พี่ เอาพี่ชนน้อง
<laughs> ช่วยเหรอเนี่ย
sorry
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวกู
โอ้
อ้าวตายคู่
ย sorry
ว่าเฟสไหนนะโอเค
หมาว่า โอเคโอ้ยโอ้ย
แขนมันขาดไปแล้ว
ไม่ใช่
เออ
สำเร็จ
เขาว่าเขาว่าเขาว่า
เข้ามา กันมัน วางมา ทุบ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 
เออแกเลย เอาเลย
อ้าว
เดี๋ยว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 
พี่ใช้ สวรรค์ใช้สวรรค์
Finish finish
อยู่ไหนสำเนียง
ได้ได้ได้
คุณไรเอ
<laughs>
เป็นไงล่ะไอ้เฮียโดนจ่อฟันเองกับตัวเองเนี่ย
เออ
もうミオ、今の何だったの？
เดจาวู
え、は？だって歯医者って怖いじゃん。
พี่เร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ย
เร็วเร็วเร็วพี่แดดแดดแดดอย่าลืมแดดพี่อย่าลืมแดด
ว เออเข้าแล้วเข้าแล้ว
มันคงไม่ออกมานะ
พี่อย่ากินขนมหวานเยอะนะพี่ แม่งเอ้ย
ミオは歯医者が怖いのね。